คนเรียกว่าโดดา ไปก่อนเลยไงแล้วก็เพิ่มอีก ไป ออกผลึกคริสตัล จริงเลยโหไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะคือ <laughs> โคตรแรงอ่ะทุกคน7 ล้านอ่ะ เอา คือแรงเกินจนแบบว่า <laughs> ค้างอยู่หน้านี้เลยนะ เพิ่ <laughs> งเคยเจอ ฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดีเอาล่ะฮะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในตัว meta สุดตึงเอสคานอร์เมอร์ลินกับ skin ตึงๆที่ตูเพิ่งได้ <laughs> แล้วก็เพิ่งมี นะในที่สุดวันนี้ป๋าเราก็มี skin สักทีหลังจากที่เราเล่นตัวเปลือยๆของป๋ามานานแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมมันซ้อนกันอย่างนี้เนี่ยแล้วในวันนี้เนี่ยผมจะเอาป๋ามาเล่นกับทีมที่ full power ที่สุดแล้วที่ผมคิดได้กับตัวลูกรักตัวใหม่ โกเทอร์ <laughs> โกเทอร์ ในคลิปกาชาแม่งออกมาเยอะมากนะวันนี้เราก็จะเอาโกเทอร์เพื่อนผมเนี่ยมาเล่นกันกับทีมของป๋าเลยแล้วก็โกเทอร์เป็นหนึ่งในตัว7บาปด้วยเท่ากับโกเทอร์มันจะได้โล่ของเมอร์ลินป๋าตัวนี้ นะแล้วก็โกเทอร์เนี่ยเป็นตัวที่อัพ rank skill ได้ เป็นตัวหนึ่งในตัวที่อัพ rank skill ได้ในเกมมาเดี๋ยวเราเอาเอสคานอร์ที่มี skin แต่ ulti ยังคงหนึ่งเหมือนเดิมแต่เราจะเล่นกับทีม full power ที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไปดูทีมกันฮะนี่เลย skin ก็เท่นะ skin แบบมันร้อนแรงร้อนแรงจัดนะดิแบบไฟลุกกันดิ และนี่ก็คือทีมที่เราจะเอามาเล่นนะครับผมก็เป็นทีม all damage ที่แบบเป็น all damage แค่ตัวเดียวก็คือไอ้ป๋า เป็น damage แค่ตัวเดียวที่เหลือเป็นตัว sup เอลิซาเบธตัวนี้ก็ที่ผมเล่นไปหลายๆคลิปเลยก็คือเป็นตัว buff นะก็ buff จากไอเนี่ย Let It Snow เนี่ยก็คือเป็นการมอบ stat 15% เลยนะ2 turn ให้กับทั้งทีมนะครับ แล้วก็ตัวของโกเทอร์นะเป็นตัวอัพ rank การ์ดนี่เลยนะครับจาก skill 2นะก็คือจุดตัดอัตระดารา ตัวเพิ่ม rank skill ได้แล้วก็ถ้ายิ่งโกเทอร์อัพ rank skill เนี่ยก็จะได้เสริมพลัง rank ให้กับตัวเอง2 turn ไอเสริมพลัง rank เนี่ยก็คือเมื่อทีมเราพวกพ้องเนี่ยใช้ skill อันนี้คือตามเลเวลของการ์ดตามดาวของการ์ดนั่นแหละขั้น1ขั้น2ขั้น3นะถ้าขั้น1อัตราเจาะเกราะบวก30ถ้าขั้น2ไม่สนต้านทานถ้าขั้น3ไม่สนต้านทาน critical แล้วก็ไม่สนป้องกัน critical ด้วยก็คือถ้าขั้น2เนี่ยอัตราเจาะเกราะมันก็จะแรงจัดนะแค่ขั้นแรกก็แรงแล้วนะครับทำให้ป่าเนี่ยขั้น2เนี่ยคือแรงมากนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไปเพิ่มแรงการ์ดให้กับป่าไปแล้วไงขั้น2ไงก็คือแรงจัดอะดิแล้วก็โกเทอร์เนี่ยจะเพิ่ม stat ให้กับ7บาปด้วย 5% เป็น stat พื้นฐาน เนาะก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีเลย แล้วเป็นลูกรักดูด้วย ulti 100นะตัวนี้ แล้วนานาชิเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเอามาให้ป๋าเนี่ยลบ buff นะออทีม แล้วก็การ์ดที่ใส่เนี่ยก็จะใส่เป็น ไม่ใช่อันนี้จะใส่เป็น7บาท เราจะเปลี่ยนก่อนเนาะเอาเป็นนี่แล้วกัน ฉลอง 3.5 ไป นี่เลย ส่วนของที่ใส่ก็จะใส่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไออลิซาเบธแป๊บนึง รู้สึกวินมันเปลี่ยนของใช่ไหมเนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งโกเทอร์เนาะโกเทอร์ก็จะใส่ป้องกันไปแล้วกัน ใส่ป้องกันไป
ふーむ。
โอเคทุกคนนะครับเราก็จัดการเปลี่ยนของเป็นของใส่การ์ดเรียบร้อยก็จะอยู่ที่ 49,000 เพราะว่าอาหารที่เรากินเนี่ยเราจะกินเป็นโจมตีก็มาเราก็ทีมนี้มาลุยกันครับผมเป็นทีม OTK แบบของแท้หรือเปล่าเป็น full power จริงหรือเปล่าวันนี้ก็มาดูกันไปฮะ เราเล่นทีม Play Safe เราเล่นทีมอะไรที่แบบมีเดียเน่ไปแล้วแต่ว่าวันเนี้ยเราจะกดอีกฝ่ายตัวเย่เลยมาฮะแล้วก็เจอกับทีมของ7บาทนะครับอีกฝ่ายก็เป็น7บาทเหมือนกันนะเราก็จะใช้เอฟเฟกต์ของพรสวรรค์อัศนีฟาดฟันไปเลย ไปยัง ลบโล่ไปก่อนก็คือเพื่อใช้ลบโล่นะแล้วก็ตัวของโกเทอร์เนี่ย อัพ rank การ์ดให้กับป๋าไป แล้วก็เอลิซาเบธ และอินซาโนไป แล้วก็ต่อยที่เมลิโอดัสดิ นี่เลยมัน taunt ใช่ปะไหนดูดิ
これはどうだ？
โคเรวาโดดา ไปก่อนเลยไงแล้วก็เพิ่มอีก
私に
ไป
逃げられないはずだが。
ออกผลึกคริสตัล ยิงเลยโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรงอ่ะคือ <laughs> โคตรแรงอ่ะทุกคน7 ล้านอ่ะ7 ล้านอ่ะทุกคน เฮ้ยแรงมากอ่ะแรงมากอ่ะไอ้เหี้ย ของจริงโอ้โหเอลิซาเบธตัวแตกแน่นอนดูทรงแล้ว <laughs> น้องคือน้องก็มาเป็นตัว sup แล้วก็ยิงโอ้โหแตก เฮือเด้งต่อเฮือ โอ้ถือว่าแบบว่าสุดขอบ <laughs> อีกูโซมานะครับก็ ไม่เข้าอยู่แล้วเพราะว่าเราก็มีแบบแถบเลือดแล้วก็อมตะ มา เราก็ตีไปเลยแล้วกันนะครับก็ใช้ตัวของป๋าเนี่ยตีป๋าอีกฝ่ายไป ตีไป แล้วก็ตีหมู่ก็เรียบร้อยนะครับไปฮะ
逃げられないはずだが。
ออกผลึกคริสตัลถึง นี่เลย ออกผลึกคริสตัลถึง เด้งเด้งเด้งเปลวไฟสุดท้ายอีกุโซ ย่าโอเค ก็มา เรายังมีไฟอยู่นะ อีกฝ่ายก็ต้องตีมานะครับ2ใบเราใช้ ulti ได้เลยแล้วเนี่ยโอเค น้องเฮล แล้วก็ป่าก็อีกุโซ ตีมา เบิร์นเบิร์นเบิร์นมันแบบมันร้อนแรงหนังไฟเยอร์เหลือเกินมาเราใช้ป่าตีนะครับแล้วก็ใช้ตัวของนานาชิไหมแต่จริงก็ป่าตีต่อได้หรือนานาชิ กลัวไม่ตุยแต่ตุยแล้วแหละ ไป
格の違いを見せ。
นี่แหละก็นี่ลอง ตุยหมดแหละจังหวะนี้ตุยหมดแหละ น้องเฮลตุยหมดแหละแต่ว่าน้องเฮลเขาเป็นอมตะเดี๋ยวนี้คนเขาใส่เฮลข้างหลังกันเยอะนะเพราะว่ามัน safe ไงพอมันลงมาใช่ป่ะพอมันลงมามันมีอมตะแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ได้นะครับแต่ก็นั่นแหละ ก็ตุยหมดจังหวะนี้ตุยพัง <laughs> ตีไม่เข้าโลถึกเกินตอนนี้ เรียบร้อยนะครับผม GG โอเค ตาที่หนึ่งแรงเกินตอนนี้ GG มาตาต่อไปครับผม แบบร้อนแรงไงทีมมันร้อนแรงอะโทษทีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทีมอะไรวะเนี่ย
What?
What เฮ้ยนี่มันทีมอะไรครับเนี่ยอ่ะมาลาก่อน เอา คือแรงเกินจนแบบว่า <laughs> ค้างอยู่หน้านี้เลยนะ เพิ่ <laughs> งเคยเจอ ก็คือไม่มีอีกฝ่ายไม่มีตัวให้ตีก็จะค้างอยู่หน้านี้ ถ้า <laughs> รวมๆแล้วไม่ถึง1 นาทีด้วยนะทีม ไปลาก่อนนะบากิส โดนหมดแหละ GG แรงเกิน อ้าวค้างอย่างงี้GG มาตาที่3นะ ไอตาเมื่อกี้อะไรวะ เจอกับทีมอะไรใครเขาให้จัดอย่างนั้นนะ ไปเราก็ยิงปิ้ว ยิงคมๆไปก่อนเลยน้องแล้วก็มาเลื่อนขั้นการให้กับป๋า แล้วก็เอลิซาเบธ แล้วก็ตัวของป๋า ตีไป ตีเดี่ยวด้วย เขาเรียกว่าโดดา ตีเดี่ยวเพลินๆนี่เลย
私に任せて。
เพิ่มพลังเยอะๆแล้วก็ตีดัด เตียว <laughs> โดนหมดอ่ะจังหวะนี้โดนหมดแหละล่วง ไม่เป็นมะม่วงแต่คือป่าก็ล่วงหมด
Yeah, boy.
อุ้ย คือเจอเฮลอีกแล้วอ่ะดิ คือเฮลแบบว่าคนเล่นเยอะเกินนะดีทีมอ้าวแล้วก็ใช้ป่า skill แล้วเฮลมัน ลบ buff ไปด้วย แน่นอนตีเอลิซาเบธแน่นอนเพราะว่าตัวเขาเหมาะที่สุดนะครับตัวนางนะแล้วก็ชิงโกเทอร์ไหมอย่างงี้ อ่ะมันก็จะเป็น loop อะนะ
よし、
ซึ่ง
今しかない。
เดี๋ยวอีกฝ่ายตีมามันก็ตีไม่เข้านะครับถ้าเราเก็บได้อย่างเงี้ย ไอ้2ตัวข้างๆอ่ะจะตุยแน่นอนแล้วก็ป่าก็จะตุยด้วย เนาะใน turn ต่อไปนะครับเราก็จะตี คือตีป่าไป แล้วก็ burst damage หมู่ไป
逃げられないはずだが。
ออกผลึกคริสตัล ตีป่าไปก่อนเพื่อให้มันจะได้แบบตี2ใบอะนะ แล้วก็ บึ้ม
行くぞ。
อิกุโซ
今しかない。
บึ้ม เฮลก็จะมีตุยเกิดก็จะมีอมตะใช่ไหม ตีมาเฮ้ยนานาชิพี่ก็ถึกอยู่นานาชิพี่ก็ถึกอยู่ คือรับ skill เฮลไม่ตุยอ่ะนานาชิพี่อ่ะน้อง เอาตุยแล้ว มาเรียบร้อยนะครับก็ ulti มาปิดฉาก ไม่โอ้ยัง cooldown ไม่เสร็จด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเราก็เอา ulti เปิดโล่ไปก่อนแล้วก็เธอเราก็เรียบร้อยนะครับไอเฮลก็คือตุย
格の違いを見せて。
นี่เลยโนหนึ่งในปัตตภียิงปิ้วโห900,000 damage น่ารักจัด อ่ะมาเรียบร้อยไอ อมตะของเฮลก็คือหายไปแล้ว แล้วก็จะเอาป่าปิดเนี่ย มันก็จะประมาณนี้เลย อีกฝ่ายเขาจะสร้างทีมเนี้ยมาเพื่อเคาน์เตอร์นะในกรณีที่โดนเปิดก่อนนะ เนี่ยแต่มันจะรอดไหมอ่ะมันก็ไม่รอด เมื่อเจอผมเปิดก่อนนะจะรอดที่ไหนแล้วมันไม่รอดหรอกน้อง ก็ GG นะครับตาที่3นะ นี่กับ skin สุดสวย มาครับผมตาที่4แบบมันๆ แบบตูมตามบึมบัมแล้วเจอกับทีมของ Darkness รอบโอ้พี่ซองคุง ไปพี่ซองคุง จักรจีเอลจักรจีเอลหน่อย Darkness แบบว่าเป็นไร Darkness เป็นไรลูก เลื่อนการ์ดป่าแบบยับยับแล้วก็เอลิซาเบธ แล้วก็ใช้ป่า ต่อยตึงนี่ เลย
これはどうだ？
พูดเลยว่าโดด่าไปเลยเพิ่มแรงการ์ด skill นะ แล้วก็
私に任せて。
Let It Snow
逃げられないはずだが。
หอกผลึกคริสตัลยิง Darkness ยิง Darkness ไอ้ Darkness นี่คือมันถึกมากนะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> คือเด้งจนแบบ เด้งจนป่า <laughs> มีอมตะ มา โอ้โหช็อตแรงเกิน แล้วก็ป่าก็ต่อยมามันก็จะเป็น loop เอลิซาเบธก็จะตุย พอเอลิซาเบธตุย โอเทอร์ก็จะตุยตามเอลิซาเบธไป เนี่ยมันก็จะเป็น loop อย่างนี้แหละนะครับตอนเล่นเนาะเนี่ยป่ามันก็จะแบบอีกกุโซมาเราก็ไม่เป็นไรเราแบบเราหนาเตอร์ดีตัว นี่ก็คือทีมเรียกว่าเป็นทีมโคตรบ้าพลังนะแต่ความ play safe จะไม่มีก็คือถ้าใครเล่นทีมนี้ต้องมั่นใจว่าจะเข้า loop นี้ได้ที่ผมเล่นเนี่ย เนาะอย่างนั้นผมว่าไม่น่าจะรอด นะครับมา ก็ตีไปแล้วก็ระเบิดป่าไป เอาเลย หอกผลึก คริสตัลไปก่อน ไปฮะแล้วก็เปลวไฟสุดท้ายของป๋า เหมือนกับแสงสุดท้ายตอนนี้ที่จะมอดลงอ่ะเรียบร้อย2,900,000ต่อยมาป๋า คิสตันถึงไม่ใช่เว้ยเป็นระบบอุ้ยนานาชิบอกตัวยืนไหวนะเห็นอย่างเงี้ยนานาชิคงดูแบบของจริงนะ ไปฮะเรียบร้อยนะครับ GG ลาก่อน เก๋ก็จะประมาณนี้แหละ ทีมนี้ ไปตาที่4ตาที่5ช่วงนี้สนาม PP มันก็จะร้อนแรงหน่อยนะแบบมันร้อนจริงๆอ่ะสนาม PP ตอนนี้แล้วก็เจอกับทีมของ ทีมทรงเจด้วยว่ายว่าอัศนีฟาดฟันดิ
あらあらまあまあ。
ป๋าก่อนป๋าตูโดนก่อนเลยอ่ะโล่แตกไงโล่แตกงี้ก็ช็อตเลยแล้วกันขำๆไปก่อนแล้วก็เพิ่ม rank การ์ดมาเอลิซาเบธไป ต่อยเจเลยทีนี้ต่อยเจแบบไม่มีโก้ นี่เลยขั้น3ด้วย <laughs> โคตรแรง ผมเรียกว่าโดด่าขั้น3อ่ะ มา
私に任せて。
แล้วก็เพิ่ม stat ไงเจ๊ สวัสดีครับเจ๊ตีมาฮะ
逃げられないはずだ。
ไปก่อนเลย ขั้น3นานๆใช้ที เจ๊เดือดไงเดือดจัดแล้วก็ชิงจัดเลยแล้วก็เป็นอมตะโอเค ทีนี้เนี่ยตัวเฮลมันก็จะเสียอมตะไปแล้วเพราะว่าให้เจ๊ไปแล้ว เราก็จะต่อยหน้าเฮลไปเลย อย่างรู้ถึง แล้วก็เฮลตีมาโหแต่ว่าเอลิซาเบธนี่ตัวแม่งไม่ถึกมากนะ คือแบบตัวมันตุยตลอดเวลานะน้องเนี่ยไม่ถึกมากนะตัว แล้วก็ทีมที่ผมจัดเนี่ยเป็นทีมที่ damage จะโค่นไอทีมนี้ได้นะเพราะว่าทีมเนี่ยเป็นทีมเคาน์เตอร์ป๋าเลยคือป๋าเนี่ยโดนเจก็เจ็บเหมือนกันนะเห็นป๋าตึงๆโดนเจก็เจ็บนะ ก็เลยเป็นทีมเคาน์เตอร์ป๋านะครับไปฮะ เนี่ย ก็ขั้น3มันเลยแล้วกันงี้
これはどうだ？
คนเรียกว่าโดด่าไปขั้น3ไปจังหวะนี้ นี่เลยป๋าโดนอีกแล้ว มา
逃げられないはずだが。
ปิว ปิว ก็เด้งต่อเนี่ยเจ๊มันถึกมากนะครับมันถึกมากขนาดไหนกันเชียวก็ดู
行くぞ。
อีกุโซ
今しかない。
ไปมือร้อนแรงเหลือเกิน <laughs> คือขนาดไหนดูดิ ดูด้วย ดูพี่โกเราด้วยพี่โกเราเล่นขั้นในป่ายับยับอ่ะ อดทนเลย พี่โกคุง ไหนดู stat ของป๋าหน่อยดิเราไม่ค่อยได้กดดู stat ของป๋าเลยนะ โอเค stat ของป๋าก็ถือว่าพื้นฐานนะทั่วไป ไม่ได้แบบเยอะเวอร์วังอะไรขนาดแบบว่าทีม boost stat อย่างทีมที่ผมเคยเล่นไปก่อนๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็น stat ที่เยอะมา
逃げられないはずだが。
เอาจริงมันแรงเพราะ skill ป๋าเองเลยเนี่ยแหละ <laughs> ไอ้ damage อย่างเงี้ย คือมันแรงเพราะ skill ตัวเองเว้ย stat ป๋าผมว่ามันเฉยๆมาก มันแรงเพราะ skill มันเอง นะครับก็ GG โอเคทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมบ้าพลังแบบบ้าพลังจริงๆนะก็เอาโกเทอร์ลูกรักมาลงทีมคือได้มาเยอะเหลือเกินมันบอกว่าเล่นผมหน่อยผมรอมานานแล้วก็นี่เลยวันนี้นะเราเล่นนายแล้วนะเพื่อนนะโกเทอร์นะคือคลิปอื่นๆก็ไม่ต้องออกแล้วนะโกเทอร์ในกาชงกาชาอะไรเงี้ยก็อย่าออกมาเยอะนะวันนี้ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับเอาเองมาใส่ทีมแล้วด้วยนะโกเทอร์โอเคก็เป็นทีม full damage ที่แบบ บึ้มบั้มตุ้มต้ามมากนะครับแต่ข้อเสียของทีมเนี่ยคือไม่ถึกเลยแม้ทั้งป๋าเองก็ไม่ถึกนะครับถ้าเจอ สาผีนเจออะไรป๋าก็คือนิ่งแต่ถ้าเราเคลียร์เดียเน่ได้ก็จะ easy แต่ถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเราก็จะตุยเลยเพราะว่าเราปิดเดียเน่ไม่ได้เดียเน่สาผินป๋าก็คือนิ่งนานาชิก็คือโดนป๋าอีกฝ่ายตบตุยเย่แน่นอนยิ่งมีไฟแล้วด้วยป๋าบอกว่าตูมีไฟแล้วตูตึง นะครับก็นั่นแหละ นะเราก็จะใช้ป๋าตี2 skill ไม่ได้นานาชิก็ damage เบาอีกนะก็ถือว่าปิดไม่ได้นะครับก็ถ้าใครจะเล่นทีมนี้ต้องมั่นใจจริงๆว่าเอาอยู่นะหรือว่าใครจะไม่ใส่เอลิซาเบธไปใส่ตัวของเดียเน่ก็ได้ นะครับเอาโล่นะแต่ว่าวันนี้เรามาลองกับแบบทีม all damage ไงแบบ full power ไง อยากรู้ว่า damage ถ้า boost แบบด้วยเอลิซาเบธ boost ด้วยโกเทอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ damage เป็นอย่างนี้เลยก็คือ damage เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มจริงๆนะครับโอเคใครที่ชอบนะครับกดไลค์เลยกด subscribe ก็เป็นคลิป7บาปคลิปแรกของปีด้วยคลิปนี้นะก็สวัสดีปีใหม่เรา7บาปทุกคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับก็ใครที่ยังไม่กลับจากเที่ยวก็ขอให้เที่ยวแบบมันๆแล้วกันส่วนใครที่กลับแล้วก็เดินทางปลอดภัยกลับบ้านปลอดภัยแล้วกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ Happy New Year กับเราสาวก7บาปหรือว่ายูกิที่ผ่านทางแล้วก็เข้ามาดูกันด้วยนะไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีผมคือไม่ใช่หรอกวันนี้คือเอาป่ามาโชว์ skin นี้
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに、孤独な祈り、それが私を君に近づけた。
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ。君と同じように世界が少しだけ違って見える。星たちに結ばれて、壊れた部分が癒されてゆく。君を見つけた夢が広がる場所で、私たちが語った物語の中で、悲しみと涙を越えて君を見つけた。時を超えて君を見つけた。だからここにいる。迷わずに静寂の中で君を見つけた。この瞬間痛みは消えて、君と共に新たな未来へ進む。